สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องวันดีๆนะคะ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาไหว้ ปู่ย่านาคราชนะคะ ที่วัดป่าผักโดมนะคะ ที่อุบลอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยู่อุบลนะคะ จะ รู้จักดีนะคะ เพราะว่าปู่ธนมูลท่าน ก็มีคนกราบไหว้บูชานะคะ เป็นที่โด่งดังนะคะ ในการ มาขอบุญนะคะ ก็สำเร็จนะคะพอดีว่าแอด มีพี่ที่ทำงานนะคะ ที่ท่านเป็นพราหมณ์ท่านแนะนำให้แอดมา ไหว้ปู่มาขอ เนื้อคู่นะคะ พอดีว่า จริงๆแอดก็ นับถือปู่ก็มาไหว้ปู่ประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าภาคหลังเนี่ยแอดไม่ค่อยได้มา แอดเคยมาบนนะคะ แล้วก็ มีโชคมีอะไรเยอะ ก็มาแก้บนตลอดนะคะ ด้วยไข่ ไก่นะคะ วันนี้นะคะแอดก็ได้ทำตาม ที่พี่พราหมณ์บอกนะคะว่าแอดเป็นสายพญานาคนะคะ แล้วก็ ต้องมาขอเนื้อคู่ที่ วัดป่าผักโดมนะคะ กับปู่ธนโมนะคะ ที่ว่าแอดเป็นสายพญานาคยังไงนะคะ คือ แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ ช่วงแอดเริ่มบูชาพญานาคมาตั้งแต่ปี 58 เนาะแอดก็ได้เดินทางไปคำชะโนด ก่อนที่เดินทางนะคะ คืนตอนก่อนนอนตอนนอนนะคะแอดได้ฝันว่ามีฤาษีนะคะ เอาพญานาคองค์ เล็กๆนะคะมา ไว้ในมือนะคะแอดก็ได้กำไว้นะคะพอ แบมือออกมานะคะ ก็เห็นพญานาคองค์เล็กๆสีขาวนะคะ เกล็ดสีทองนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเล่าต่อนะคะ ตอนนี้ พี่พราหมณ์ท่านให้แนะนำนะคะ ให้ลงไปไหว้ตรงที่เป็นปากถ้ำแต่ก่อนเขายังไม่ได้ทำปากถ้ำแบบนี้นะคะ ตอนลงไปน่ากลัวนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะคะ ช่วงน้ำขึ้นนี่ น้ำจะขึ้นมาไม่สามารถลงไปได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลดนะคะ แอดก็ได้เดินลงไปก็เอาบายสีลงไปขอ ไปนั่งอธิษฐานขอ ตรงท่าเลยนะคะ ตรงนี้มีความเชื่อกันว่าเป็นทางขึ้นของท่านนะคะ ที่ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ ก็ นั่งอธิษฐานขอให้ ก็บอกท่านบอกกล่าวนะคะว่า ชื่ออะไรมาขอ คู่บุญคู่บารมีให้ปู่ให้ย่าจัดสรรเนื้อคู่ ให้เรานะคะ ให้เป็นเนื้อคู่นะคะ ถ้าใครไม่ใช่เนื้อคู่นะคะ ไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีก็ ให้ผลักออกไปนะคะ อันนี้แอดก็ได้ลองมาทำตามที่พี่พราหมณ์บอกนะคะ เพราะว่าท่านเห็นว่าเหมือนประมาณว่าแอดมีคู่ซ้อนอะไรนี่แหละค่ะ ก็ดึง ไม่ให้มีคู่แล้วก็ต้องเป็นคู่ที่ปู่ย่าจัดสรรให้เท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นแอดจะเอาบายศรีขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะ แล้วแอดจะเล่าตอนที่แอดไปคำชะโนดนะคะ ครั้งแรกเนาะ ตอนนั้น ตอนที่จะข้ามสะพานพญานาคนะคะ แอดร้องไห้ ไม่รู้ว่าน้ำตาไหลออกมาอย่างนั้นร้องไห้มันใจจะขาดสะอึกสะอื้นเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้หลับตาร้องไห้น้ำตาไหลนะคะ แต่ว่าในจิตข้างในเหมือนเรารู้ตัวอยู่ว่าเราเป็นอะไรทำไมเราร้องไห้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือปีที่แล้วนะคะ ปี56แอดก็ได้มีโอกาสไปไหว้ปู่ภุชงค์ ครั้งนั้นเหมือนรู้สึกว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ แต่พอลอดท้องพญานาคแล้วไปนั่งเอาบายศรีไปไหว้ แอดได้ร้องไห้น้ำตาไหลนะคะเพื่อนๆ คือไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวทั้งๆที่คนอื่นเขาก็ไหว้นะคะ ร้องไห้แบบแอดพยายามควบคุมตัวเองนะคะ แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ที่นี่แอดจะมาประจำนะคะ แอดศรัทธา หลังจากนั้นก็ให้เรานำบายศรีนะคะ มาอธิษฐานต่อหน้าปู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แอดก็ลองทำดูนะคะ เผื่อแอดจะเจอเนื้อคู่ คู่บุญคู่บารมีที่ปู่ย่าจัดสรรให้นะคะ ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะคะ แต่แอดเชื่อเพราะว่าปกติแอดไปไหว้ไปขอเลขธูปอะไรนี่แอดจะได้หวยตลอดนะคะ แล้วไปคำชะโนดทุกครั้งนี่แอดจะต้องถูกหวยทุกครั้งไม่ก่อนไป ก็หลังกลับมา อาจจะได้เลขธูปอาจจะได้เลขฝันหรือว่าอาจจะได้มีอะไรมีเซนส์ให้ได้นะคะ แอดก็จะมาซื้อก็จะได้หวยนะคะ แต่ก่อนไปแอดจะจุดธูปขอปู่ตลอด แล้วรอบที่ไปไหว้ปู่ภุชงค์นะคะ แอดเดินออกมาไปจับลอตเตอรี่นะคะ ได้3ตัวนะคะ3ตัวตรงของรางวัลที่1แต่ซื้อในลอตเตอรี่มันไม่ได้นะคะ จริงๆถ้าเราซื้อใต้ดินนะเราจะถูกนะคะ3ตัวตรง อันนี้ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายพญานาคนะคะ จะรู้มีครั้งหนึ่งนะคะแอดได้เดินทางไปคำชะโนดพาแฟนที่คบหากันนะคะไปกลับมามีเหตุให้เลิกกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร คือถ้าไม่ใช่คู่น่าจะปู่ท่านผลักออกนะคะทุกคน ก็แอดไม่เคยสมหวังในความรักเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าแอดจะมีคู่ไหมนะคะ อาจจะมีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแหละค่ะเพื่อนๆก็เลยไม่สมหวัง แล้วก็ถ้าใครติดตามแอดนะคะ ช่วงไหนที่แอดไปคำชะโนดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาหวยมาลงให้เพื่อนๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆถูกหวยด้วยกันนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ติดตามแอดก็ ถ้าแอดได้ไปนะคะแอดก็จะ เอาหวยมาให้นะคะทุกคน เพราะว่าแอดไปทุกครั้งจะถูกหวยทุกครั้งนะคะ บางทีก็ซื้อทะเบียนรถนู่นนี่นั่นมันมีเหตุให้ซื้อนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็ ที่นี่นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะอยากมาไหว้ก็ มาได้นะคะทุกคน ปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะมาขอโชคขอลาภได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ